อืมเอาละครับทุกคนเรามาต่อกันในวันนี้นะครับ ไม่รู้ว่าเป็น chapter ที่เท่าไหร่แล้วรู้สึกว่าน่าจะเป็นสี่หรือห้านั่นแหละนะครับ ก็ไปต่อกันเลย ไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจนะว่าเท่าไหร่ ไม่แน่ใจด้วยว่าเล่นยังไง <laughs> มาจากครั้งที่แล้วนะครับ เรามาติดอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ไปต่อเลยแล้วกันนะครับ อันนี้ต้องคลิกซ้ายใช่ไหมโอเคอ่ะอ่ะคลิกซ้ายค้าง ปีนขึ้น อย่าเพิ่งมีอะไรตกใจนะ เพิ่งเพิ่งเริ่ม ไป อุ้ย มันต้องฮึบอ่ะอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ ได้เหมือนกัน โอ้ยคว้าเดี๋ยว ฮัลโหล นั่นคือตัวใหม่ใช่ไหมอยู่ข้างบน เหมือนเห็น รอบที่แล้วเจอลูฟี่ รอบที่นี้เจอเชฟซันจิเหรอ อ๋อ หิวอีกแล้ว โอ้ท้องร้อง เราต้องหาอาหารให้น้อง มีหนูแสดงว่ามีหนูแถวนี้แสดงว่าต้องมีอาหาร เอ๊ะ เอ๊ะ เสียงอะไร หนูเหยียบกับดักเหรอ อ๋อ ไม่ไหวแล้ว นอนไม่ไหวแล้ว สู้เขา เราช่วย เราต้องช่วยหนูปะเนี่ย ไม่ไหวแล้วนะหนู อย่าบอกว่า กินหนูทั้งเป็น ไม่ คือเมื่อกี้คือจะช่วยหนูไม่ได้จะกิน คือตั้งใจมาช่วยไม่ได้จะกิน หนู ถือว่า ถือว่าช่วยชีวิตฉันละกันนะเจ้าหนู ฉันจะต้องออกจากที่นี่ให้ได้นะพอดีเมื่อกี้ตอนที่มากับตะขอเจอใครไม่รู้อยู่ด้านบนด้วย ยังไงนายเป็นส่วนหนึ่งกับฉันแล้วนะ เดี๋ยวฉันจะพานายออกไป ไม่ว่าจะนายจะยังมีชีวิตอยู่ไหมก็ตามแต่แต่เราเป็นหนึ่งเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราไปด้วยกัน โอเคไหมไปแล้วนนหิวแต่คือไม่ได้ตั้งใจ คือไม่รู้ไงคิดว่าแบบช่วยหนูแล้วมีของกินข้างหน้า โอ้ my god คือน้องควับแบบมากินเลยอืบอ่าเป็นไง เริ่มเรียนรู้เริ่มเรียนรู้ แต่เหมือนเราจะเจอ <coughs> เราจะเจอเจ้าของสถานมีคนอยู่ปะเนี่ยมีปะมีปะมีปะโอเค แล้วกระโดดขึ้นไงฮึบไปแล้วสวัสดีครับ มีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหม ฮัลโหลโอโอ้ใช่เลยใช่เธอเลยคนที่อยู่บนห้องต่อ เราจะไปยังไง ไปไงถามก่อน ต้องให้พี่เขาหั่นเหรอ อ่ะ ฮะ อ่ะ อืมอืมอืม แล้วแล้วแล้วพี่เข้าไปทำไมพี่ออกมาพี่พี่หมูพี่ยังหั่นไม่เสร็จเลยพี่พี่กลับมาหั่นหมูก่อน พี่อ๋อเหมือนเราวิ่งได้ใช่ไหมเราวิ่งได้เราวิ่งได้จุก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 ได้ไหมเนี่ย อ่ะ อ่ะ จุก จุก ไปแล้ว ไม่อยู่แล้ว ชิบหายต้องหากุญแจ ไม่เลยเราจะไปไงอะเราต้องมีกุญแจแล้วกุญแจอยู่ตรงไหน ดูก่อน คือเราเราต้องเราต้องผจญภัยในห้องนี้ก่อนเปิดอะไรบ่อยขนาดนั้นพี่กลับพี่กลับไปทำของพี่พี่กลับโอเคพี่ไปแล้ว พี่ไปแล้วงั้นผมผมขอนะพี่ พี่คือคือพี่วางกุญแจไว้แถวนี้หรือเปล่าพี่เห็นปะเนี่ยพี่ไม่รู้ครับพี่ไม่รู้พี่พี่แกช้ากว่าตัวตัวเก่าตัวเก่าคือหูดีจัดพี่แต่กุญแจ พี่แกเปิด berserk พี่แกเปิด berserk พี่แกวิ่งเร็วโคตรพี่แกวิ่งเร็วโคตรแต่ผมก็จุกเร็วโคตรเหมือนกันก็มาดิก็มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับ ผมไม่กลัวพี่หรอก ตัวนี้ชิวเลยตัวนี้บื้อมากไอตัวเก่านี่ขยับขยับตัวไม่ได้เลยขยับทีรู้แล้วแขนยาวด้วยประเด็น แต่ตัวนี้เหมือนมี skill berserk แบบว่า วิ่งไวโคตร นั่นเราต้องหากุญแจนะเนี่ยแล้วคือกุญแจมันอยู่ข้างบนเหรอใครมันเอากุญแจมาแอบข้างบน จะอยู่ข้างบนจริงๆเหรอ มันปีนได้อีกนะเนี่ย หรือว่ามันหรือว่ากุญแจคือหลอกมันหลอกเราแน่เลยผมว่าเราไม่ต้องใช้กุญแจ หรือต้องใช้ หรือยังไงวะฮึบ โอเค ทิชชู่ อ่ามีคนหรือเปล่า พี่ก็อยู่ข้างล่างงั้นงั้นแสดงว่าข้างบนเราชิลดิ ใช่ไหม นี่เราเฮ้ยเหี้ย กูตกใจหมดเลยใช่ไหม พวกเดียวกัน จะส่งเสียงทำไมเนี่ย สะดุ้งเลย เขาบอกทางเราหรือเปล่าว่าต้องไปทาง คือไม่ได้มีตัวเดียวคือมีสองอันนี้ให้มาทำอะไร ให้มาหากุญแจเหรอผมว่ามึงเป็นฝาแฝดเหรอวะเนี่ยดูรูปข้างบนเตียงฮะโอ้โหคือเป็นฝาแฝดคนหนึ่งตาโตคนหนึ่งตาตีพี่เปิดไฟแล้วผมไปไงเนี่ยผมอุตส่าห์เนียนมาเอาตายโหเดี๋ยวไม่ได้สำรวจห้องนอนเลยครับเมื่อกี้ นี่ไงอยู่ข้างบนเจอแล้วเจอแล้วรอยเท้งเต้งอยู่ ฮึบจะ ล่วง มาเลยรอบนี้รู้แล้ววู้ฮู้วู้ฮู้วู้ฮู้ ตื่นตื่นตื่น wake up ฮึมฮึม รู้แล้ว รู้แล้วไม่กลัวแล้วรู้แล้วว่าพี่ต้องลงไปทำอาหารข้างล่างสบายเสร็จกูละ อ๋อแค่เนี้ย แค่นี้ ได้แล้วได้แล้วไปแล้ว ใส่ กล็อก เปิด เปิดให้ไวเร็วเร็ว quick quick run run ไปแล้วมีตัวเดียวใช่ไหมมีตัวเดียวใช่ไหมไม่รู้ไม่รู้ไปก่อน อุ้ยหนัก เอาไหมเอาไหมง้าง อย่า โอ้ยประตูหนัก อ้อนี่ไงทาง โอเค อันนี้เป็นลิฟต์เหรอเหมือนเป็นลิฟต์เล็กๆเลย ปึ๊บอ่าโอเคไปต่ออยู่ในท่อรู้สึกปลอดภัยเพราะอะ รู้สึกว่าในท่อจะไม่มีอะไร ไม่รู้นะ ยังไม่เจอ ถ้าเจอเดี๋ยวจะบอกปึ๊บ กูว่าแล้วกูว่าแล้วว่ามันต้องมีคนมากับลิฟต์ กินอะไรเนี่ย พี่ พี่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 จุกจุกจุก master จุก master มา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 แมทเทพแมทเทพฮึบ ฮึมฮึม step ตู้ step ตู้เป็นไงเป็นไงเป็นไงเจอ step ตู้เข้าไปเป็นไงงงงงงง งงอะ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 ไม่รู้ว่าดีไม่รู้ว่าดีไม่รู้ว่าดี ไปไหนวะ เจอ pro player Dead by Daylight ไป มือไปเลยนะ มือไปเลยนะ ไปต่อไม่รอแล้วนะไปแล้วครับ ไปเร็วรีบขึ้น <laughs> ไวกว่า <laughs>
โอ้ เมื่อกี้เสียงอะไรเนี่ยหนูหรือเปล่านะเข้ามาอยู่ในห้องก่อน
ฉันไม่กลัวนายหรอกนะ ก็ไม่สนใจเรา หรือเปล่า อยู่ในเงา ไม่ทัน ไม่ทันสู้ไม่ได้ นั่งนั่งเงาเลย เฮ้ยจุก จุกวู้ฮู้ ถึงไหมแขนสั้นหรือเปล่าแขนสั้นหรือเปล่า อ้า อ้า แขนสั้น แขนสั้น ไม่รู้เรื่องใช่ไหม เห็นปะเนี่ย ระหว่างพี่แกเหม่อเราไปได้ไหมเนี่ย ใครเขาแวนวะ พี่แกรู้ไหมเนี่ย พี่แกยังหาตรงนั้นอยู่โอเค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  รอดแล้วรอดแล้ว เข้าไป พี่แกมีสองคนใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดเหมือนพี่แกจะมีสองคนนะ เหมือนพี่แกจะมีสองคนอันนี้คือเราต้องเรียกให้พี่แกมาตรงนี้เหรอ โอเคโอเค ทำอะไรต่อกุญแจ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  ไอ้ก็ตะขี้ไอ้ก็ตะขี้ พี่กะขี้ ไป go fucking run run go let's go let's go let's go now now ไปแล้ว ลงก่อนลงต่อไม่รอแล้วไปไปไปเร็ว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 ทำเวลาครับต้องทำเวลาต้องทำเวลาเปิดประตูเปิดประตูปั๊บเสียบกุญแจเสียบกุญแจเข้าไปจึ๊บ ปึ๊บเร็วเร็วเข้าห้องพี่แกไม่รู้พี่แกไม่รู้พี่แกไม่รู้แน่แน่พี่แกไม่รู้แน่แน่ประตูห้องล็อกหรือเปล่าชิบหายชิบหายแล้วพี่แกต้องรู้พี่แกต้องรู้แอบในตู้
เอ๊ะ ทำไมห้องมันเปิดอีกแล้วเนี่ย มีใครอยู่ข้างในหรือเปล่า
ไม่มีหรอกเพราะฉันอยู่ข้างนอกยังไงล่ะ เอ้าทำไมพี่แกมีแรงเปิดกูไม่มีวะเนี่ย ฮึบ อ่าทำอะไรได้ <laughs> ทำอะไรได้ อ่ะอ๋อลงมาตรงนี้ได้โอเคชิบหายแล้วไปไงอ่ะเอา เอาเล่นไงเนี่ย อ๋อปีนได้ปีนได้ปีนได้โอเคโอเค เฮ้ยชอบชอบทางอย่างงี้ชอบมากเลยชอบแบบ ชอบอยู่ในท่อ ชอบเล่นในท่อ โอเคตรงนี้มีทางขึ้นเดี๋ยวเราสำรวจก่อนนะครับ อันนี้เป็น สองเลยทีเดียว นะครับล้างจานแบบมูมามมากดูการล้างจานของพี่แกคือแบบแกแกล้างแบบมูมามจัดๆโอเคไปต่อไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเราน่าจะต้องขึ้นทางนู้นแล้วก็รีบวิ่งมาใต้โต๊ะนี้ นะครับ ซึ่งคาดการณ์แล้วว่าน่าจะไม่ทันหรือเปล่าวะต้องลองดู นั่นไง สองสองตัว ไม่รู้ไม่รู้พี่แกไม่รู้พี่แกไม่รู้ พี่แกไม่รู้กลับไปล้างจานเลย ฝั่งนี้อาจจะไม่ถึงแล้ว เราอาจจะต้องกลับมาฝั่งนี้เพื่อหาทางขึ้นหรือเปล่า ใช่ไหม นี่ไง จริงด้วย ฮึบ อ่าโอเค โอเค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  มาถูกทางฮะ ฮึบ โอเค ทำดีมาก เอาไม่เดี๋ยว ชี้หายแล้ว อ่าอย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 ่า ไปไปเร็วให้ไวให้ไวให้ไวพี่แกไปดักที่ห้องพี่คือคือพี่เขาเข้าห้องเพื่อไปดักแล้วคือเราจะลง คือจะพี่จะเปิดประตูด้วยใช่หรือไม่คือนี่พี่จะเปิดประตูหรือพี่ พี่ อ่าชิบหายแล้วอันนี้ต้องลงใช่ไหม อันนี้น่าจะต้องลงลงก่อน ลงก่อนจะโดนลงก่อนจะโดนแล้วก็จุกแล้วก็จุกจุกให้ไวให้ไวใต้โต๊ะใต้โต๊ะอันนี้คือโต๊ะ เออเอื้อมเอื้อมไปเลยเอื้อมไปเลยเอื้อมไปเลยเอื้อมฮึบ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  ฮึบจะจุกไปแล้วไป ลาก่อนไม่อยู่แล้วนะ bye bye ไปแล้วครับ bye bye ไปแล้วรอด สะใจ <laughs> ไม่เคยดีใจอะไรขนาดนี้ เสียวเสียวมาก The Kitchen นะครับ นี่น่าจะผ่าน chapter นี้แล้วหรือเปล่า ผ่านแล้วหรือเปล่า นี่น่าจะขึ้น chapter ใหม่แล้วหรือเปล่า อุ้ยสั่นสั่นสั่นมาก สั่นมากไปต่อดีกว่าฮะ